สวัสดีครับ สวัสดีครับ อาจารย์ปุ๋ยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณโต้ง
นี่ก็คือรายการ Give Me Five Podcast นะครับผม นี่คือ อี พี หนึ่ง อี พี เริ่มต้นของรายการเรา สำหรับท่านใดที่เพิ่งมาฟังนะครับ รายการ Give Me Five Podcast เนี่ยก็จะเป็นรายการที่จะพาทุกท่านไปพูดคุยสนทนาสาระดีๆ รอบตัวสำหรับคนวัยทำงาน ทั้งที่ทำมานานแล้ว หรือว่า First Jobber นั่นเองครับ
ค่ะ ทุกวัยฟังได้หมดเลยค่ะ
แนะนำตัวกันอีกสักครั้งหนึ่งดีกว่าสำหรับผู้ฟังที่มารู้จักเราครั้งแรก
ค่ะ ได้ค่ะ ก็สวัสดีทุกท่านนะคะ ผู้ฟังทุกท่านที่น่ารักนะคะ ก็แนะนำตัวนะคะ ชื่อปุ๋ยค่ะ เป็นอาจารย์สอนนักศึกษาปริญญาโททางด้าน เอ็ม บี เอ นะคะ ที่มหาวิทยาลัยนานาชาติสแตมฟอร์ด อยู่ที่ศูนย์การศึกษาอโศกเซ็นเตอร์ ตรงข้ามกับ Terminal ทเวนตี้วันนี่เองค่ะ
ครับผมและผมโต้งนะครับ สิทธิการอุ่นจิต เป็นลูกศิษย์อาจารย์ปุ๋ยนั่นเองนะครับ อาจารย์ครับ เราเข้ารายการมาเราลืมอะไรหรือเปล่าครับอาจารย์
ค่ะ เรา
เราต้อง give me five นะครับผม
Give me five
รายการนี้จะพาทุกท่านไปรู้จักภาวะตื่นรู้ในตัวเองนะครับ หรือว่า aha moment นั่นเองนะครับ
โม
สำหรับ อี พี แรกวันนี้นะครับ เราเอ่อคิดว่าอยากจะพาทุกท่านไปสู่ช่วงคลายร้อนสงกรานต์นะอาจารย์นะ
อืมใช่ค่ะ
นั่นก็คือเทศกาลปีใหม่ไทยนั่นก็คือสงกรานต์นะครับ
ค่ะ
ปีใหม่ไทยสุขแบบไทย
อืม
ในมุมมองของอาจารย์ปุ๋ยเป็นอย่างไรบ้างครับ ปีใหม่ไทยสุขแบบไทย
ค่ะ โอ้ยคำพูดนี้ชอบมากเลยค่ะคุณโต้ง คืออาจารย์นึกถึงเนาะเมษาเหมือน เราเวลาตอนเราเป็นนักเรียนอะ
ครับ
เวลาปิดเทอมเรานึกถึงหน้าร้อนมากเลยอยากไปทะเล
ครับ
แบบเป็นเมษาฮาวายได้ไปเล่นน้ำได้สนุกสนานเนาะ
สำหรับผมเนี่ยเป็นคนอีสานบ้านทุ่งครับอาจารย์ ผมมีภาพตัวเองนะครับกำลังปั่นจักรยานตะลุยต้นดอกคูณอยู่บริเวณบ้านของผมนะครับ
อืม ว้าว
แล้วผู้ฟังล่ะครับ มีภาพอะไรผุดขึ้นมาบ้างเมื่อพูดถึงคำว่าปีใหม่ไทยสุขแบบไทยนะครับ
อืม อืม
อาจารย์ต่อเลยครับ
อืม
ไปทะเลแล้วยังไงครับอาจารย์
โอ้โฮ ก็สนุกมากเนาะ คืออาจารย์ก็อยู่ทางเหนือค่ะ
ครับ
ก็ไม่ค่อยได้เล่นน้ำทะเลนะคะ ยังจำภาพได้เลยวันที่ได้ไปทะเลบางแสนนะ วัยอาจารย์นี่ต้องไปบางแสนก่อนนะคะ ทะเลที่แรก นอนไม่หลับคืนนั้น
ครับ
รอเมื่อไหร่จะเช้านะพระอาทิตย์ขึ้น เพราะคุณพ่อคุณแม่บอกว่าเดี๋ยวพระอาทิตย์ขึ้นจะให้ไปเล่นน้ำทะเลได้เลย
ครับผม
ก็เลยแบบตั้งตารอคอย แต่ก็ต้องยอมรับว่าเป็นความสุขแบบไทยจริงๆนะคะเพราะเราอยู่ในครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ
อืม ใช่ครับ
คือพอปิดเทอมคุณพ่อคุณแม่ก็จะพาลูกๆเนาะไปเที่ยวต่างจังหวัดกันบ้างไปเยี่ยมคุณย่าคุณยายคุณตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็สนุกสนานดี
แล้วสำหรับท่านผู้ฟังนะครับ ที่กำลังฟังพอดแคสต์ของเราอยู่เนาะ บางท่านอาจจะขับรถอยู่ บางท่านอาจจะนอนฟังในยามค่ำคืนนะครับ
อืม
มีภาพอะไรกลับไปเชื่อมโยงตัวเองเมื่อวัยเด็กแต่ว่าเท่าที่ฟังสัมผัสบรรยากาศได้ตอนนี้
อืม อืมอืม
เป็นความสุขในวัยเด็กจริงๆเนาะ
จริงค่ะ
หรือว่าน้องๆ first jobber เนาะ ที่โตมาในช่วงที่ประเทศไทยของเรากำลังอยู่ในช่วงพัฒนาเนาะ
อืม อือฮึ
เอ๊ะน้องๆเนี่ยมีภาพอะไรขึ้นมาในใจบ้างนะครับเราเป็นห่วงคนวัยทำงานจริงๆเนาะเพราะ
ค่ะ ใช่
ผู้คนเหล่านี้นี่แหละครับ คือกำลังสำคัญของประเทศชาติเราเนาะ
ใช่เพราะเราเป็นทรัพยากรบุคคล ทรัพยากรมนุษย์ที่สำคัญของประเทศชาติ และก็ของโลกด้วยค่ะ
ใช่ครับ อาจารย์ปุ๋ยครับ สุขแบบไทย ปีใหม่ไทย สุขแบบไทย เอ๊ะ สุขแบบไทยเนี่ย มันต่างจากสุขของประเทศอื่นยังไง ทำไมเราหยิบประเด็นนี้ขึ้นมาพูดคุยกัน
โอ้ย ชอบมากเลยจริงๆต้องบอกว่าเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยนะ
ครับ
ฝรั่งเนี่ยเขามาเมืองไทยตอนหน้าร้อนอ่ะมาเล่นสงกรานต์มาสาดน้ำกันมาปะแป้งอ่ะเป็นความสุขมาก
อ่า Water Festival นะครับ Water Festival นะครับ
ใช่ค่ะทำให้เมืองไทยเป็นที่รู้จักเลยนะ
ครับ
ถนนข้าวสารเนาะ
ครับ
ที่ที่แถวบางลำพู
ครับ
ถนนข้าวเหนียวใช่ไหมคะที่จังหวัดขอนแก่นโอ้คนเนี่ยต่างชาติเขาตั้งตารอคอยนะอยากจะมาเล่นน้ำสงกรานต์ที่ประเทศไทย
ใช่ครับที่ขอนแก่นใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วปีนี้เราเริ่มเปิดประเทศกันแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
โอ้นั่นแหละอาจารย์ว่าปีนี้นักท่องเที่ยวน่าจะมากันตึมเลยค่ะ
ใช่ครับ หลายๆท่านเนาะ หรือว่าน้องๆ First Jobber ใหม่ๆ อาจจะไม่ได้รู้จัก เอ่อ ที่มาของประเพณีสงกรานต์เท่าไหร่ เอ่อ พี่โต้งเนาะ
อืม
ขอเล่าให้ฟังนิดนึงว่าเมื่ออดีตเนี่ยมันร้อนนะครับ
อืม
ปัจจุบันก็ยังร้อนอยู่เนาะ
ใช่ค่ะ
ก็คนไทยก็มีกุศโลบายเนาะกุศโลบายนี่ก็คือประกอบด้วยสองคำนะครับ
อืม
อาจารย์ปุ๋ยก็คืออุบายที่บวกไปด้วยกุศล
อืม
คือเป็นเรื่องดีๆนะครับ
อืม
ก็คือ
อืม
เรามาปะพรมน้ำกันดีกว่านะครับ ก็สาดน้ำกันนะครับ
อืม อืม
สมัยก่อนคงไม่ได้สาดแรงหรือว่ามีมีปืนแบบสมัยนี้เนาะ
ใช่ ใช่เขาแตะแบบสัมผัสนุ่มนวลเออ
ก็แตะ เบาๆนะครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ย เอ่อ เป็นเรื่องราวดีๆในหลายๆครอบครัวนะครับ ก็จะยกพระประธานในบ้านนะครับผม
ใช่ ครับอืม
หรือว่า
มาส่งน้ำพระ
รวมรวมถึงเท่ากระดูกหรือโกศอัฐิของบรรพบุรุษที่เราเป็นที่รักเนาะ
อืมบรรพบุรุษ
ก็มา รดน้ำดำหัวขอพรจากบุคคลอันเป็นที่รักของเราเนาะ
ใช่แล้วทำบุญด้วยค่ะเป็นการทำบุญกระดูกทำบุญให้กับท่านอุทิศส่วนกุศล
ทำบุญด้วยใช่นะครับ เพราะฉะนั้น น้องๆ ไม่ว่าจะเป็น Gen Y Gen Z นะครับ
อืม อืม
เราลองนั่ง Time Machine ย้อนไปกับอาจารย์ปุ๋ยกับพี่โต้งดูเนาะว่าเฮ้ย ถ้าเรากลับไปทำเรื่องราวดีๆเหล่านี้ในรูปแบบใหม่ๆ
อืม
อ่านะครับเพราะว่าเราเชื่อมั่นว่า
อืม
Gen Y Gen Z Gen Alpha เนี่ยนะ
อืม
ว้าวมากสำหรับประเทศไทยของเรานะครับ
ใช่
นี่ก็คือเรื่องราวของสงกรานต์ปีใหม่ไทยสุขแบบไทย อี พี นี้ขอยาวๆนิดนึงอาจารย์ปุ๋ย
ได้ค่ะ
ทีนี้สุขแบบไทยในปัจจุบันเป็นยังไงบ้างอาจารย์สุขแบบไทยในปัจจุบัน
คือโลกมันเปลี่ยนไปอาจารย์มองว่าเราก็ต้องปรับตัวค่ะแต่อย่างไรก็ตามคือเราต้องไม่ทิ้งแก่นแก่นของมันอะที่เป็นแบบว่าเอ้ยเรามีสงกรานต์เพื่ออะไร
ครับ อืม อืม ครับ
มีเพื่ออะไรไว้ทำอะไรแล้วเราจะสนุกกับเทศกาลสงกรานต์อย่างไรในตามวิธี
อืม ผมสัมผัสได้ถึงเสียงของคำว่า Family หรือครอบครัวในเนื้อเสียงของอาจารย์ปุ๋ยเลยแหละ
ใช่ค่ะ ใช่อาจารย์อยากต่ออีกนิดตะกี้ที่คุณโต้งบอกว่าสมัยก่อนอะเอาพระพุทธรูปมานะอัญเชิญท่านมามาปะพรมน้ำรดน้ำมนต์ขอพรกันเสร็จแล้วต่อจากนั้นนะคะเราก็จะเชิญนะคะคุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่ามาแล้วมาส่งน้ำขอพรท่าน
ครับ ครับ อ่า ขอพร
มากราบเท้าท่านแล้วก็
บางคนเข้าใจผิดนิดนึงอาจารย์ ไปให้พรท่านเฉยเลย ขอพรก่อนเนาะ ขอพรก่อนการรดน้ำดำหัวที่ถูกต้องเนี่ย
ใช่ ใช่
ไปขอพรท่านนะครับ
ค่ะให้ท่าน
ให้ท่านประสิทธิ์ประสาทพร แล้วค่อยอวยพรท่าน
อ่า
เป็นของกำนัลท่านค่อยว่ากันเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ ใช่แล้วก็จะมีทำน้ำอบไทยหอมๆชอบมากค่ะ
ครับ
แล้วก็ลอยดอกมะลิกลีบกุหลาบบ้างอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็มีเครื่องประพรมของหอมต่างๆนะคะแล้วถ้าเกิดสมัยก่อนจริงๆนะคะคุณโต้ง
ครับ
เขาลูกหลานเนี่ยจะมีผ้าค่ะถ้าเกิดอย่างเป็นฝ่ายชายใช่ไหมคะก็จะมีเป็นผ้าขาวม้าไปให้ท่านถ้าเกิดเป็นฝ่ายหญิงนะคุณย่าคุณยายเนี่ยเราก็จะเป็นผ้าไหมบ้างเป็นผ้าซิ่นผ้านุ่งเป็นผ้าลูกไม้ให้ท่านได้ตัดเสื้อผ้าเป็นการเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่อ่ะ
ครับ อื ม ครับผม
เหมือนอย่างเทศกาลตรุษจีนก็เหมือนกันเขาต้องใส่ชุดใหม่ของคนไทยเราก็ทำแบบนี้เหมือนกันค่ะ
ครับ อืม นี่คือรากหรือว่า
อัน อืม
เอ่อ เสน่ห์เขาเรียก จริงๆภาษาสมัยนี้เขาเรียกรากเนี่ยมันคือความเท่ความคูลนะอาจารย์นะ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นน้องๆก็อย่าลืมนะครับ กลับย้อนไป
อืม
สู่รากหรือว่ารูทของเราแบบไทยๆเนาะ
ใช่ ค่ะตะกี้ก็ผู้ใหญ่ไปแล้วนะตอนนี้รู้สึกถึงวัยกันเองใช่ไหมคะพวกวัยรุ่นนะหนุ่มสาวก็จะสนุกสนานกับเทศกาลสงกรานต์เลยล่ะ
ครับ ครับ
ได้เล่นน้ำประพรมกันซึ่งต้องยอมรับว่าที่ตะกี้คุณโต้งเพิ่งถามบอกว่าเอ๊ะปัจจุบันเราจะทำยังไงใช่ไหม
ครับ
อาจารย์อยากให้พวกเราชวนมามองในมุมนี้ค่ะอย่างสมัยก่อนเนาะก็จะมีขันน้ำบ้างต่อมาพัฒนาเป็นถังน้ำใหญ่ๆอย่างเงี้ยแล้วก็สายน้ำฉีดกันแต่สมัยนี้เราเป็นปืนกระบอกฉีดแล้วค่ะ
อืม ครับ ครับผม
แต่ว่าอยากให้เล่นแบบสาดน้ำกันด้วยความสนุกสนานปะแป้งกันด้วยความแบบเออมารู้จักกันมาทักทายกันอย่างเงี้ย
อ่า เปียกเพื่อรู้จัก เปียกเพื่อรู้จัก nice to meet you นะอาจารย์นะ
ใช่ ใช่ต้องเป็นอย่างนั้นน่ะเราจะได้แบบเออมีความสุขด้วยกันแล้วก็เอาน้ำมาปะพรมกันเล็กๆน้อยๆให้ศีลให้พรกันให้มีกำลังใจที่จะสู้ต่อไปกับการทำงานในชีวิตอะค่ะ
ใช่ครับ
อืม
ทีนี้นะครับ รายการของเราเนาะเป็นรายการที่พาทุกท่านเข้าไปสู่ภาวะตื่นรู้ในตัวเองหรือ Aha Moment อยากให้ทุกท่านนะครับ
อืม
ได้นอกจากต้นรายการเราพาทุกท่านไปสู่ภาพวัยเด็กแล้วเนาะ ตอนนี้เมื่อทุกท่านได้นึกถึงน้ำที่เข้ามาปะพรมตัวเองเนี่ย
อืม
ทุกท่านนึกถึงอะไรบ้างนะครับ อยากให้ทุกท่านได้ลองทำงานกับตัวเองดูสักนิดหนึ่งเนาะ
อืม อืม
สำหรับโต้งกับอาจารย์ปุ๋ยก็กำลังนึกอยู่นะครับว่า
อืม
เมื่อเราได้รับความชุ่มฉ่ำจากน้ำเย็นๆแล้วเป็นอย่างไรกันบ้าง อาจจะสามารถแชร์กันในภายหลังได้เนาะ สำหรับวันนี้นะครับ รายการของเราก็ดำเนินมาแม่เวลามีน้อยใช้สอยอย่างประหยัดเนาะอาจารย์เนาะ และในตอนต่อไปนะครับ เราจะมีเรื่องราวดีๆ หรือว่าสาระดีๆรอบตัวมาฝากคนวัยทำงานทั้งที่ทำมานานแล้ว หรือว่าเป็น first jobber อย่างไรบ้าง
อืม
พาทุกท่านเข้าไปสู่ภาวะตื่นรู้หรือ Aha Moment ในตัวเอง ติดตามใน episode ต่อไปนะครับ วันนี้โต้งกับอาจารย์ปุ๋ย Give me five ลาทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีคร
ค่ะสวัสดีค่ะสุขสันต์เทศกาลสงกรานต์นะคะ
ับ Happy สงกรานต์ครับ Water Festival ครับ